มาไลฟ์สดกันสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะหยุดกันไปนะครับ แต่ว่าบอกลูกค้าก่อนนะ RegentHome Car นะครับ เปิดทำการทุกวันเลย มีคนหมุนเวียนคอยต้อนรับลูกค้านะครับ ถ้าสนใจจะมาดูรถนะครับ เชิญมาได้ทุกวันเลย เปิดทำการทุกวันนะครับ ก็วันนี้มาไลฟ์สดให้ดูสักนิดนึงนะครับ เป็นพวกรถเข้าใหม่แล้วกันนะครับ อาจจะใช้เวลาไม่นานมากนะวันนี้ ก็มาสักนิดนึงนะครับก็นี่ตัวเข้าใหม่นะลูกค้า Altis เข้ามาหลายคันมาก นี่หน้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะคุณลูกค้า อ่ะตัวนี้ก่อน 1.6G สีขาวนะครับ 1.6G ปี 2019 นะครับ ตัวท็อปสวยๆเลยนะครับ ลูกค้า คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพมาให้แล้วนะครับ ราคาของเขาก็ดีด้วย 500,000 กับอีก 5,000 ลูกค้า 500,000 กับอีก 5,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อนก็ประมาณ 8-9,000 นะครับ อยู่เลยนะ คันนี้มาอีกตัวนี่อีกคันหนึ่งที่เข้ามานะครับ อันนี้ถูกใจผมเลย 1.8 นะครับ TOYOTA ALTIS 1.8 ตัว E นะครับ ลูกค้าปี 2018 นะ ลูกค้าสวยมากสีดำนะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เลยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ว่ารถสวยสภาพดีนะลูกค้า คัดประวัติคัดสภาพมาเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนะ มีคนดูไหมนี่
ยังไม่ค่อยมีอ่ะยังไม่ค่อยเข้ามาเลย
นะครับ คัดประวัติคัดสภาพเช่นเคยนะครับ ลูกค้า มีเข้ามาแล้วนะครับ คัดประวัติคัดสภาพเช่นเคยนะลูกค้า ก็ตัวนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ก็เลยยังไม่มีราคานะสำหรับตัว 1.8 ตัว E ปี 2018 คันนี้นะ สีดำสวยงาม เบาะภายในสีดำด้วยนะลูกค้าสวยมากคันนี้นะครับ นี่ เบาะภายในดำแต่นี้ประตูล็อกไว้จำได้ตอนมาถ่ายคลิปนะ นี่ด้านในเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับ ลูกค้านะสวยๆคันนี้ 1.8e ปี 2018 นะครับนะราคายังไม่มีเดี๋ยวอดใจรอนิดนึง แล้วก็ตัว E มีคันหนึ่งด้านหลังนะ ตัว E เหมือนกันนะครับ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน ราคายังไม่ออกอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ
ใหม่จริง
<laughs> มาอ่ะคันใหม่ต่อไปคันนี้ นี่เลยครับ Mitsubishi Triton นะตัวนี้เป็นตัว 2.4 GT Premium ปี 2019 คันนี้ลูกค้าไมล์ประมาณแบบหลักหมื่นเท่านั้น ถ้าจำไม่ผิดคือประมาณ 30,000 โลนะครับลูกค้า
ๆคุณสุรสิทธิ์จาก
รถ
YouTube บอกว่าสวัสดีครับรถสวยดีครับ
สวัสดีครับ คุณสุรสิทธิ์สนใจแบบว่ารถรุ่นไหนแจ้งมาได้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนะทุกคนเลยที่มาชมไลน์นี้อยู่นะครับ แบบสนใจรุ่นไหนบอกกันมาได้เดี๋ยวพาไปดูนะเป็นกระบะก็มีนะครับ SUV หรือว่ารถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่มีหมดเลยนะครับนะอันนี้ 2.4 GT Premium ปี 2018 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะ เลยยังไม่มีราคานะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปของเขาเลยนะ GT Premium นะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยแต่ว่าสวยมากลูกค้าเป็นสีบลอนด์ใช่ไหมหรือสีขาวสีขาว
ผมว่าจะมีสีขาว
สีขาวสีขาวตาไม่ดีสีขาวนะครับ ลูกค้ามีกล้องพวกกล้อง 360 องศาอะไรครบเลย อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับ แบบ clean เลยนะลูกค้านะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ คันนี้ก็ราคาน่าจะอยู่7กว่า7นิดๆนะลูกค้าผ่อนประมาณหมื่นต้นๆ11,000ประมาณ11,000เท่านั้นนะลูกค้าได้แบบตัวท็อปไมล์หลักหมื่นแบบอย่างกับป้ายแดงนะครับ นี่คันนี้นะครับ Honda Civic Honda Civic เป็นตัว 1.8e 1.8 EL ดิ EL นะครับผมขอดูสักครู่ แต่อันนี้ให้ทายลูกค้าอันนี้สีอะไรฮะ ลูกค้าพอทราบไหมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สีอะไรเอ่ย
ทายกันทายกันทายกัน
<laughs> แต่จริงๆ ก็เคยเห็นเยอะแล้วนะ ลูกค้าน่าจะเคยเห็นเยอะแล้ว ใช่ไหม <laughs> อันนี้สีอะไรครับ
ผมว่าสีน้ำเงินนะ
สีน้ำเงินเหรอ
อ่า
<laughs> สีกลมคล้ายๆสีกลม
อ๋อ
นะตัวนี้นะครับ ลูกค้าสีกลมนะลูกค้าเป็นปี 2016 นะครับ รถสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเช็คให้ชัดๆไปเลยนะ 1.8 ตัว E ใช่ปี 16 นะครับ คันนี้ราคาไม่แพงเลย 545,000 ใครหา Civic อยู่นะครับ สวยๆนะครับ ตัว E Civic นี่ทรงเขาดีนะโหลดแบบโหลดนิดนึงเตี้ยๆนิดนึงนะครับ
ทรงสวยสวย
ทรงสวยทรงสปอร์ตเลย 545,000 บาท ก็ผ่อนประมาณ 8 กว่าๆนะ 8 กว่าๆ9ต้นๆเท่านั้นนะครับคันนี้มีโปรช่วยผ่อนด้วยนะ 8,000 ช่วยผ่อน 1 ปีงวดละพันก็เหลือผ่อนแค่ 7,000 นะลูกค้าผ่อนแค่
ผ่อนน้อยผ่อนน้อย
7,000 เลยนะครับรถสวยมากนี่ สีแบบกลมๆอ่ะสีน้ำเงินเท่ไปอีกแบบนะเท่ไปอีกแบบ ด้านหลังก็สวยงามมากๆนี่ อ้าว ใครทำป้ายตกนี่ ลูกค้า นี่รถสวยเลยนะครับ ชิปเก็บสักนิดนึง นี่ สวยเลยลูกค้าด้านหลังเนี่ยมันเป็นแบบว่าดีไซน์ของเขาเลยนะ พวก C shape แบบนี้นะครับ สวย 545,000 บาทสำหรับ Civic คันนี้นะครับ คือจริงๆ Civic ตอนนี้เรามีเยอะเลยหลายสีด้วย สีบลอนด์ก็มีสีดำก็มีสีขาวก็มีนะครับ ลูกค้าแล้วก็ไมล์แบบหลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับ ลูกค้า คันนี้น่าสนใจนะ 545,000 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหน้านี่สีเทาดำ อันนี้ตัว EL นะ อันนี้ตัว EL 600,000 รู้สึกจะ ใช่ไหม685,000นะ ตัวนี้ตัว EL นะครับ ลูกค้า นี่ อันนี้ตัว EL คือตัวท็อปเลยก็จะมีพวกกล้องมีอะไรด้วยนะครับ 685,000 บาทสีเทาดำนะ เป็นปี 2018 นะครับ ลูกค้า ปี 2010 รถสวยสภาพดีเลย นี่ สวัสดีครับลูกค้าคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับถ้าใครมี พี่น้องนะที่สนใจรถมือสองนะครับ แล้วเขาแบบ ลูกค้าแชร์ไปแล้วเขาเห็นแล้วเขามาซื้อกับเราลูกค้าได้ค่าแบบแนะนำด้วยนะ Civic นะครับ สีขาวอันนี้ลูกรักเลยนะ 1.8 EL ปี 2021 นะครับ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะเดี๋ยวผมดูให้ คันนี้นะ ไมล์ของเขาอยู่ที่ 90,000 โลนะครับราคา 775,000 บาทอันนี้ สภาพดีนะครับอย่างกับป้ายแดง สวยจัดนะตัวนี้ นะครับมา ไล่มาดูกันเลยดีกว่า City ก็มีนะครับ Accord ก็มีนะลูกค้า อยากชมรุ่นไหนนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไปดูแจ๊สไหม เผื่อคนชอบแจ๊สนะครับ คันนี้ Honda Jazz นะครับเป็นตัว 1.5 ตัว V ปี 2013 นะครับลูกค้ามีชุดแต่งให้แล้วครบเลยรอบคัน สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังสปอยเลอร์มีข้อฝาถังน้ำมันข้อมือจับก็มีให้ นะลูกค้าแบบเต็มๆเลยคันนี้ ราคาก็ไม่แพงด้วย 395,000 บาท ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย ลูกค้าบอกถามฉันแล้วฉันจะรู้ไหมคันนี้นะลูกค้า อุ้ย 335,000 บาทขออภัยด้วยนะครับ 335,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ผ่อนประมาณ 5,000 นิดๆ 5,000 นิดๆลูกค้าได้รถสวยแบบสวยกริบไปเลยล็อกยัง ยังไม่ล็อกด้วย สวยกริบจริงๆลูกค้าดูพวก เบาะพวกอะไรได้เลยนะแล้วก็ตัวแบบว่าข้างล่างอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมบอก
ผมปูพื้นหูแบบสั่งตัดสวยๆทั้งคันเลยนะครับลูกค้า นะ สภาพดีนะครับรถสวยเลย 335,000 ผ่อน 5,000 เท่านั้น นะครับลูกค้า นี่รถสวย มา แต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ย แหม ปี 13มัน
เก่าไป
อยากได้แบบปีใหม่กว่านี้หน่อยก็แนะนำคันนี้ อันนี้เลย Honda Jazz นะครับตัว 1.5V ปี 2018 นะครับอันนี้สีเทาดำ ปี 18 495,000 บาทอันนี้ชุดแต่งครบเหมือนกันเต็มๆเหมือนกันนะครับลูกค้า 495 ก็จะผ่อนประมาณ 8,000 ต้นๆนะลูกค้าสีเทาดำพอตัดกับชุดแต่งสีแดงนี่คือเท่เหมือนกันนะ เท่เลย
อ๋อเท่
เท่เลยนะครับคันนี้ มีข้างหลังด้วย อันนี้ชอบมากเลยทรงเขาน่ารักนะครับ Brio Honda Brio นะครับเป็นตัว 1.2 นะเป็นตัว 1.2 ตัว V ปี 2017 นะครับ Honda Brio สีขาวสวยน่ารักมากนะครับทรงน่ารักคือเครื่อง 1,200 แบบนี้ก็คือจะประหยัดน้ำมันนะลูกค้าเป็น Eco Car นะครับตัวนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 345,000 บาทนะผ่อนประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับคันนี้ รถ Eco Car นะครับผ่อนไม่แพงประหยัดน้ำมันด้วยนะครับถ้าเอาขับแบบอย่างเช่นน้องๆนักศึกษานะครับ รถคันแรกอะไรเงี้ยแนะนำนะประหยัดน้ำมันผ่อนก็ไม่สูงเกินไป นะครับแนะนำนี่แล้วก็รถสวยเลยแล้วก็เป็นเบาะก็สวยงาม ด้านในคือแบบดูดีเลย นะนี่ด้านในดูดีมากๆสวย นะเบาะผ้าแบบนี้นะครับสวยๆเลย300,000 กว่าบาทนะลูกค้าผ่อนประมาณ 5,000 นี่น่ารักทรงน่ารักเลยอะ่ะ เป็นแฮชแบ็กนะครับก็คือเป็น5ประตู มีคนดูไหมบอกก่อนนะว่าครับว่าวันหยุดที่จะหยุดยาวนี้นะ RegentHome Car ก็ยังเปิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถกันได้นะเดี๋ยว ยิ่งพอแบบว่าช่วงหยุดใช่ไหม โปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวมันก็จะมานะลูกค้าถ้ายิ่งมาถึงที่โชว์รูมอย่างเงี้ยมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับลูกค้า นะเอ้ามีซีบิกหลุดมาหนึ่งคันแฮะนี่คันนี้อีกคันนึงนะครับซีบิกสีบรอนซ์ นะมีชุดแต่งครบแล้ว เป็นตัว E นะ 1.8 ตัว E ปี 2019 นะครับลูกค้า ชุดแต่งครบเหมือนกันนะครับ 685,000 นะ สวยสวยสวย อันนี้ก็เทียน่านะ 2.0 XL ปี 18 อันนี้ราคาพิเศษเลย 599 นะลูกค้า นะผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาท ยิ่งได้รถนี่มีรถโดนใจแล้วนะ ดอกเบี้ยแค่ 2.997 ปีตลอดสัญญา ลูกค้าผ่อนถูกลงไปเยอะนะครับนะ ปี 18 รถสวยสภาพดีชุดแต่งครบเลยชุดแต่งนี้ประมาณ 2-3 หมื่นแล้วอันนี้คือทำให้นะครับทำให้ฟรีๆเลย นะ ปะ เอ Accord ตัว 15 นะครับ 2.0 E L ปี 2015 คือตัวท็อปเครื่อง 2,000 นะ Accord คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับราคาของเขานี่คือ 500,000 กับอีก 5,000 บาทผ่อนประมาณ 8,000 ลูกค้านะครับผ่อนประมาณ 8,000 เอง Accord นี่ตัวท็อปนะสีบรอนซ์ผ่อนประมาณ 8,000 เท่านั้น นะรถหรูนะครับแล้วก็เป็น Gen 9 ก่อน Minor Change ด้วยโฉมนี้ชอบมากคนหลายคนกำลังหาอยู่นะครับก็เข้ามาแล้วเป็นตัวนี้นะสีบรอนซ์นะครับสวยสภาพดีเลย นี่ ทรงนี้เขาดู บึกบึน
ดูใหญ่ๆดิ
ดูใหญ่ๆดูบึกบึนนะครับ ผ่อนประมาณ 8,000 เองอันนี้มีโปรช่วยผ่อนให้ด้วยนะครับก็จะเหลือ 7,000 กว่าบาท นะผ่อนแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างหลังกันนิดนึง เชิบเชิบเชิบ มาด้านหลังของเรา อันนี้เป็นโซนแบบว่า5ประตูนะลูกค้าเป็นโซน5ประตูนะก็จะมี หลายคันมากๆลูกค้า เซียนต้าก็มีนะพวกประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเซียนต้าก็มี Xpander MG แบบปี 21 อะไรเงี้ย MG ปี 21 ไมล์หลักหมื่นนะครับอันนี้ก็ CRV ไมล์ 80,000 ป่ะ ใช่ อันนี้ CRV ไมล์ 80,000 นะ ปี 20 นะครับ อันนี้ก็ตัวขับ 4 CRV ตัวขับ 4 มี 2 คันด้วย นะลูกค้ามีตัวขับ 4 2 คันเลย นะอันนี้ X-Trail อันนี้ X-Trail
อ่า
อันนี้ X-Trail 2.5 ตัว V ปี 2015 หลังคาซันรูฟ นะลูกค้าตัวท็อปขับ 4 ด้วย เนี่ยสามคันนี้หลักขับ 4 หมดเลย นะด้านนู้นเป็น Fortuner นะ คือรถเราค่อนข้างเยอะลูกค้าวันหยุดถ้าลูกค้าแบบว่า
มันเลยจะไปไหน
สนใจรถมือสองอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็ นะครับ มาที่ รีเจนโฮมคาร์ของเราได้นะ เรามี คนคอยดูแลต้อนรับนะครับ แล้วก็รถของเราอ่ะสวยคัดสภาพนะลูกค้า ทั้งสวยทั้งประวัติดีนะ คัดแบบว่าหลายชั้นหลายขั้นตอนมากนะครับ กว่าจะได้รถมาแต่ละคันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าหารถดีๆนะครับ ที่มั่นใจได้เขาเรียกว่าอะไรนะพวงมาลัยไม่หลุด <laughs> น่ากลัวนะครับ มาที่รีเจนโฮมคาร์เถอะนะครับนะ นี่กระบะเราก็มี Ford Ranger ตัวนี้นะครับ จริงๆ ตอนนี้มี Ford Ranger ประมาณ2-3คันนะ อันนี้ Ford Ranger 2.2 XLT ปี 2019 สีเทาดำเอ้ยสีเทา
เทาสีเทา
แต่ว่าที่ดำคือชุดแต่งนะครับผมอันนี้คือแต่งให้เพิ่มนะลูกค้า
อ่า รอด้วย
ติดให้เพิ่มเลยซุ้มล้อนะ เขาเรียกอะไรนะ
สกูตสกูตสกูต
สกูตด้านหน้านะครับ มีตัวปิดมือ มีตัวราวแหลก มีกันศาสตร์อะไรให้ครบนะ 545,000 นะครับ กระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงผ่อนประมาณ 8,000นะลูกค้าคันนี้แนะนำแต่ 9,000 ต่อไปฟอร์ดสีดำเป็นคันนู้น เฮ้ย <laughs> มือถือเล่นเอง อ่ะสีดำมีคันนึง อันนี้สวยเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนจะไปกระบะคุณปริญญาวุฒิครับขอดู MG หน่อย
ขอมาครับ
อ่า
มาเลยฮะ
เอาเลยฮะ
MG นี่เลย แป๊บนึงขยี้ตาเลยนะครับ ต้องขยี้ตาเลยเพราะว่ามันสวยแสบตามากๆ มัน ผาเลยบางตานิดนึง
อ่า
<laughs> อ่ะคันนี้เลยนะครับ MG ZS ตัว 1.5 X Plus Sunroof นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ ZS เป็นโฉมใหม่แล้ว Minor Change ลูกค้าปี 2021 นะครับ ชื่อคุณเลยนะ
คุณปริญญาวุฒิ
คุณปริญญาวุฒินะครับ
YouTube
เรียกลูกค้าเหมือนเดิมดีกว่าชื่อยาว
อ่า
โอเค ตัวนี้นะครับลูกค้าปี 2021 นะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปซันรูฟเลยลูกค้า มีกล้อง 360 องศาอะไรครบนะครับเพราะความด้วยเขาเป็นตัวท็อปอะเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนี่ซูมใกล้ๆได้เลยพี่ อันนี้โฉม minor change มาดูพวก detail ตรงตาไฟนะ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนมีเพชรสลักอยู่ข้างในนะครับ ดู luxury แบบว่าดูสวยหรูมากๆคันนี้นะครับ
ดูภูมิฐาน
ภูมิฐานเลย แล้วก็คันนี้นะลูกค้าบอกตรงๆว่าราคาดีมากๆ คือ MG เนี่ยเข้ามาหลายคันนะครับเราพอจะรู้ราคาใน rate นี้นะธรรมดาแล้วไอ้ตัว 2 1.5 X Plus Sunroof ปี 21 22 เนี่ยมันจะราคาประมาณ 6 ต้นนะลูกค้านะแต่คันนี้นะครับ ไมล์เนี่ย 48,000 โลนะครับรถมือเดียวประวัติศูนย์ครบประกันศูนย์ครบนะยังเหลืออยู่เพราะว่ารถเพิ่งออกมาไม่นานนะครับคันนี้ 555,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 ปลายๆถึง 9 ต้นๆเท่านั้นนะตัวนี้คือเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะครับแค่เป็นป้ายแดงอะสภาพป้ายแดงที่วิ่งมาแค่ประมาณ 40,000 กว่าโลนะลูกค้ามีซันรูฟต่างๆเดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงมาพี่มา ด้านในสวยงามมากๆนะครับลูกค้าด้วยความเป็น แบรนด์ดั้งเดิมของเขาแล้วกันนะแบรนด์ดั้งเดิมของเขาเป็นอังกฤษนะครับใช่ไหมตัว MG เนาะเป็นอังกฤษนะ Morris Garage ใช่ไหมนะครับสวยๆเลย นี่เป็นเบาะสีน้ำตาลตัดดำนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอเนี่ยไปดูหน้าจอหน่อย หน้าจอใหญ่ๆแบบเป้งๆเลยนะครับลูกค้านะก็แบบแล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกซันรูฟด้านบน หันให้ดูนิดนึงซันรูฟด้านบนก็มีนะลูกค้าสวยตัวนี้มันจะหมุนเปิดได้แต่ต้องมีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็พวกระบบสั่งการด้วยเสียงใช้งานได้ตามปกตินะผมเล่นกันสนุกมาก นะครับ
คุยกันได้
555,000 เท่านั้นนะครับคันนี้ดูด้านหลัง ด้านหลังนิดนึง ด้านหลังค่อนข้างโอเคนะกว้างอยู่นะ กว้างอยู่นะครับแล้วก็นั่งได้หลายคน 3-4 คนน่ะถ้าตัวเล็กกว่าผมก็คือนั่งได้4คนน่ะแต่ถ้าตัวขนาดผมคือผมว่า3คนกันแล้วโอเค
โอ้ ผมก็สวยนะผมว่า
สวยมากๆลูกค้านะครับ แบบเข้าชุดเลยอะนะ
อืม
สวยงามมาก 555,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์ 40,000 โลนะปี 2021 นะครับลูกค้าอันนี้รู้สึกจะเป็น 21 ปลายปีด้วย ตอนเข้ามา ตอนไม่ใช่เข้ามาดิตอนออกอะเป็น 21 ปลายปีจะ 22 อยู่แล้วนะครับลูกค้าเพราะฉะนั้น รถใช้งานน้อยสภาพดีถ้าลูกค้าสนใจหาอยู่นะแนะนำคันนี้เลยครับแล้วก็รถของเราคุณปริญญาวุฒิใช่ไหม รถของเรานะครับ RegentHome Car คัดประวัติแล้วคัดสภาพมานะครับคือก่อนที่เราจะเอารถมาถ้าเราไม่แน่ใจว่ารถประวัติดีสภาพดีจริงๆเงี้ยเราไม่เอาเข้ามานะครับพอเข้ามาปุ๊บเราเอามาเก็บงาน car spa ดูแลเพิ่มเติมให้ภาษีพรบต่อให้ครบลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์อะไรเงี้ยทำให้เริ่มต้นไปเลยลูกค้าแค่ไป พอใช้งานไปก็เช็คตามระยะเปลี่ยนตามระยะแค่นั้นเอง
โอ้โห ได้ยินคำนี้แล้วชื่นใจว่ะ
ว่าครับ
คุณปริญญาวุฒิสนใจซื้อสดครับ
อุ้ยสนใจซื้อสดได้เลยนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจซื้อสดนะด้านล่างเขาจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0894588661 หรือว่า @RegentHomeCar ใช่ไหมครับลูกค้า ถ้าซื้อสดอ่ะผมอยากให้โทรเพราะว่าได้คุยกับเจ้านายเลยนะครับโทรไปนิดนึงถ้าแกรับก็คือลองขอแบบ ส่วนลดเพิ่มเติมได้ เพิ่มเติมนะเพราะว่าจะได้คุยกับเจ้านายเลยนะเจ้านายจะได้ให้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยากพิมพ์คุยกันเลยอย่างเงี้ยก็ add ไลน์ไปได้ @RegentHomeCar นะครับก็ซื้อสดได้เลยเดี๋ยวผมดูให้เจ้าหน้าที่เซลล์เขาดูโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ส่วนลดให้เพิ่มเติมเลย ถ้าลูกค้ามาดูรถพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับนะจะได้เห็นรถตัวจริงไปด้วยเลย นะครับรถสวยสภาพดีมากไมล์40,000แล้วก็อย่างที่บอกไปนะ คือถ้ามันปี 21 22 แบบนี้นะครับไมล์หลักหมื่นแบบนี้ธรรมดาแล้วอ่ะมันจะอยู่ที่6ต้น 6 ต้น 5 ปลายอ่ะแต่อันนี้คือแบบ 555,000 เท่านั้นราคาดีมากๆนะครับลูกค้า นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับมีใครสนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมไหมเพราะว่าวันนี้กะจะมาแบบว่าคุย Update รถเข้าใหม่นิดหน่อยนะครับ ก็จะมาบอกกันด้วยแหละว่าพรุ่งนี้รถเราเปิดบริการนะครับลูกค้าเข้ามาชมรถเข้ามาดูรถกันได้นะครับ
ถึงเป็นวันหยุดเราก็เปิด
ใช่วันหยุดเราก็เปิดเพราะเรามีการหมุนเวียนนะครับ <sighs> ร้อน <laughs> นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากจะเข้ามาชมรถนะก็
ร้อนจริง
add ไลน์ด้านล่างไปนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลการเดินทางถ้าลูกค้าแบบว่าขับรถมาเองก็ง่ายอยู่แล้วเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าแบบว่าไม่สะดวกนะนั่งเป็น รถ BTS รถ MRT อะไรมาอย่างเงี้ย นี่เลยบางว่ามี BTS หรือ MRT ใช่ไหมถ้าเป็นไฟฉายก็มี MRT ไฟฉาย
ที่ใช่
ลูกค้าโทรแล้วถึงแล้วก็โทรเลยโทรมารับผมหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ย ไปรับได้เลยนะครับรับมาชมรถแล้วก็ส่งกลับ พาไปส่งที่ MRT BTS ด้วยนะครับสะดวกนะดูรถกับของเราเนี่ยสบายใจนะรถสวยนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นนะลูกค้ามาได้เลยนะครับ โอเคงั้นผมก่อนจะไปย้ำนิดนึงนะลูกค้าสำหรับคนที่สนใจรถนะครับโปรโมชั่นของเราก็มีทั้งแบบว่าส่วนลดช่วยผ่อนต่างๆดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% เท่านั้นนะครับลูกค้า ถ้าซื้อสดนี้ก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้แน่นอนนะครับโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ถามรุ่นไหนเพิ่มเติมแล้วผมไปแล้วนะลดเพิ่มเติมให้แน่นอนนะครับ มีไหมฮะ มีไหมฮะ
ลูกค้าดูแล้วตัดสินใจอยู่
<laughs> โอเคงั้นนั่นแหละ add ไลน์ไปคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจะได้ส่งรูปภาพส่งแบบว่าประวัติรถให้ดูนะครับเพราะว่ารถของเราอย่างนี้ เรามีพวกเล่มครบนะอุปกรณ์ครบ book service อะไรเงี้ยมีครบนะครับลูกค้านะไอพวกขายรถแล้วไม่มีเล่มอยู่กับตัวเนี่ยอย่าไปซื้อมันเลยครับ <laughs> นะ
คุณหนุ่มปฐมจาก YouTube ครับมาบอกว่าสวัสดีครับรถสวยๆทั้งนั้น
ครับผม สวัสดีมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว ก็รถสวยสภาพดีอยู่แล้วนะของรีเจนโฮมคาร์นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่เชื่อ มาที่โชว์รูมเราได้นะพรุ่งนี้
ดูตัวจริงเลยดีกว่า
มาดูตัวจริงเลยดีกว่านะครับนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าถ้าไม่ถามสอบถามรุ่นไหนแล้วผมไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาลุยกันต่อนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายสอบ add ไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรไปที่เบอร์ด้านล่างได้นะครับ คุยกับเจ้านายเลยนะครับ วันนี้ผมกับพี่บิ๊กเนี่ยขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน น่าจะเป็นไม่พรุ่งนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ